สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยังอยู่กับ YouTube หม่องนี่อีสานอยู่คลิปที่สองเด้อครับอยู่บ้านนาสวรรค์คือเก่าพี่น้องครับนี่ คลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงกุ้งฝอยครับของหน้าปัญญาแล้วนี่ครับ ผู้ทำงานอยู่ต่างแดนได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตเกษตรอยู่ประเทศไทยแล้ว เป็นเลี้ยงกุ้งฝอยแท้ๆเลยแม่นบ่น้าอ้าวนี่ครับเจ้าของเราหน้าสวัสดีครับเอาไม้อีกคือเก่าละนี่เจ้าของเราแท้ๆหน้าปัญญานะครับ มันเป็นจังใดครับคือขึ้นจากเลี้ยงกุ้งฝอยน่ะ
ครับ เอ่อ มันขายง่ายครับ
มันขายง่าย
ครับกุ้งฝอยมันขายง่าย
แล้ว บ้านเจ้ามันบ่ค่อยมีน้ำคือจังบ้านพวกผมแม่นบ่น้ำอ่างเนาะ
ครับ ครับ
มันบ่ได้กินเบิดปีบ่
ครับ
ก็เลยริเริ่มเลยว่าอยากลองเลี้ยงกุ้งฝอยเป็นเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นล่ำเป็นสันเลย
มัน ครับ ขายง่ายแล้วมันเฮ็ดเมนูใดก็แซ่บนะครับ
โอ้
เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บ
ได้หลายเมนูติ
ครับ เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บ
ก้อยกุ้งเต้นกับกินตำส้มว่าขวามื้อนั้นเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ
ในเนี่ยที่นี่ติครับแบ่งส่วนนี่ที่เป็นของกุ้งอันนั้นเป็นของปลา
ครับ ครับ
ทั้งเบิดเลยติสามบ่อนี่
อันนี้ครับสามบ่อ
โอ้เลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อดิน
เป็นกุ้งฝอยเบิดเลยครับ
ปาดขุดบ่อเลิกขนาดใดล่ะครับนี่
บ่อประมาณเพียงเอวนะครับ
เลี้ยงเอวก็ประมาณเมตรนึงเนาะ
ที่เอาเม็ดเอวเม็ดเม็ดหนึ่งครับ
ตี ตีคร่าวๆเมตรหนึ่งสามบ่อขนาดบ่อเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ครับ จำบ่ได้ครับ
บ่แม่น
มาว่าทั้งพี่ไปพี่
เป็นสิบเลยครับ
โอ้ยป่าเลี้ยนเต็มบ่อกุ้งอย่างเดียวที่เลี้ยงผสมน้ำปลาบ่เนี่ยครับ
ครับ มันมีปลา
โอ้
มีปลาไอ้หลุดเข้ามาอยู่ครับ
มันบ่ลักกินกุ้งเจ้าเบิดหรือยังอยู่แม่นบ่
แต่มันบ่กินเท่าไหร่ครับ
แม่นบ่
กินบ่กินอยู่แต่บ่เท่าไหร่ครับ
อื ม
เพราะเราให้อาหารปลาอยู่
โอ้ให้อาหารให้มันกินน้ำกันเลยติ
ครับ ให้อาหารปลา ถ้าปลากินอิ่มแล้วมันก็บ่กินกุ้งครับ
โอ้แล้วกุ้งเจ้าเดี๋ยวมันกินอีหยังเนี่ย เอาหยังเลี้ยงมัน
กุ้งก็ผมสิ ผมสิเอาอาหารปลาดุก
อ๋อ
แช่น้ำแล้วก็ปั้นปั้นเป็นก้อนครับ
มันเป็นก้อนโยนลงไปเลย
แล้วแล้วก็โยนลงไปเป็นจุดเป็นจุดนี่ครับ
อ๋อเห็นมันมากินยาอยู่แม่นบ่
ครับโยนลงไปเป็นจุดเรื่อยๆ
แต่ว่าโทรศัพท์ผมแต่กุ้งตัวใหญ่มันก็บ่เห็นหมุนคือสิบ่เห็นดอกเนาะน่าเนาะ
บ่ครับมันนำ
แต่ว่าสิไปเบิ่งในกระชังของเจ้ามีแบบกระชังบกอีกแม่นบ่
ครับ
โอ้สามบ่อนี่เป็นกุ้งทั้งเบิดเลย
ครับกุ้งฝอยเบิดเลยครับ
ปาดโตเอาพ่อแม่พันธุ์ลงหลายโลบ่ครับซื้อมาหรือจังได๋ไปหาเองธรรมชาติ
ครับให้ธรรมชาติครับ
อ๋อแบบได้เท่าใดมาก็มาเทลงเทลงเลย
ก็ใส่ ครับ
เลยบ่ได้นับว่าพ่อพันธุ์ได้จากโลจากขีด
บ่ บ่ได้นับครับ
โอ้แสดงว่าหลายแล้ว
ใส่ได้ ใส่ได้มื้อหนึ่งแต่ละมื้อใส่ได้บ่เท่ากัน
โอ้ไปหาไม้ใส่ครับพันธุ์เริ่มแรก
ก็เอามาเทเรื่อยครับ
หามาจากธรรมชาติเขานี่บ่
ใส่ใส่ธรรมชาตินี่นะครับน้ำ
โอ้น้ำไห้น้ำนายังมันขอนนะ
ครับ
อืมท่านได้ขายจากเทียบว่าเลี้ยงกุ้งมาเนี่ยครับ
ยังครับ
เลี้ยงมาแต่โดนเหรอตี
เราก็ได้สองเดือนนะครับ
โอ้ใหม่ๆเด้อสันพันแพบ่
เราก็เริ่มได้ ผมก็ได้สองเดือนนะครับ
อ๋อสองเดือนเลยที่ทำเป็นรูปเป็นร่างได้แท้เลี้ยงกุ้งเนี่ย
แต่ผู้เฒ่าเอามาปล่อยไว้ให้โดนนั่นล่ะ
โอ้มันก็สิแพร่ไปเรื่อยอยู่เด้เนาะกุ้งเนาะแม่นบ่
ครับ เพิ่นเอามาปล่อยไว้ให้แต่ขุดแทรกพุ่นล่ะครับ
อืม ครับมันก็เป็นน้ำสีนี่มันบ่เห็นโตกุ้งแต่ว่าโตกุ้งอาจสิใสงามได้คันน้ำสีเนี่ยแม่นบ่น่านี่
บ่เห็นแล้ว ครับ
นี่ครับเราก็เฮ็ดล้อมหัวไว้อย่างดีล้อมมุ้งไว้กันปลาเพราะนั้นปลายังบ่อนเต็มอยู่เนาะน่าเนาะพุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้องครับพุ่นน่ะ
ปลา ปลาให้เขาได้อยู่
อืมมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนาะ เฮ็ดจังซี่ล่ะครับกุ้งมันสิได้มีแรงอาศัยเนาะน่านี่มันมีผักบุ้งมีหยังขอบสระหกๆจักหน่อย
ครับ
กุ้งมันก็กินหัวอาหารปลาดุกด้วยพี่น้องครับนี่แต่ว่าเราบ่ได้จับขายดอกต่อไปก็สิมีแนวโน้มว่าสิขายเป็นพ่อแม่พันธุ์พ่อหมุนละแม่นบ่
ครับครับขายพ่อแม่พันธุ์พร้อม
ขายให้ผู้ใดอยากก้อยอยากหยังก็ค่อยมาจีบเราเอาเด้อพี่น้องครับนี่วันนี้ได้ข่าวว่ามีเลี้ยงแบบกระชังพ่อแม่นบ่น่ะ
ครับ ครับผม
ไปพาท่านผู้ชมไปเลี้ยงกระชังมันสิเห็นโตกุ้งบ่มื้อนี้
แบบ แบบกระชังบกกระชังน้ำครับ
โอ้กระชังบกเลยไป
มีสองอย่างครับ
อันนี้ในสระแล้วบ่แล้วยังมีกระชังบกกระชังน้ำอีก
ครับผม
เอ้ามันเป็นอย่างคือได้เลี้ยงหลายวิธีแท้มันเป็นไดครับ
ลอง
ลองเบิ่งว่า
ลองเบิ่งครับ
แบบใดที่ดีกว่ากันติ
ครับแบบใดสิดีกว่ากัน
แบบใดสิทำงานง่ายกว่ากันแม่นบ่
ครับ
อ้าวมาแล้วพี่น้องเบิ่งส่วนผสมผสานเด้พี่น้องนี่ ผู้ใดบ่ได้เบิ่งครบก็ไปเบิ่งคลิปแรกเด้อผมถ่ายเป็นคลิปส่วนผสมผสานโอ้นี่บ่ครับเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นกระชังบกติ
อันนี้กระชังบกครับ
โอ้อันนี้เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวโดนพร้อมกันบ่
อันนี้หัวก็เริ่ม ได้ประมาณบ่ถึงเดือนครับนะ
เนี่ยลงมือใหม่เลย
ครับ
ไปได้เทคนิคต่างๆมาได้ใส่ละหน้านี่
เบิ่งใน YouTube นะครับ
เมืองใน YouTube คือกัน
ครับ
อันใดเรียนรู้ได้ตนเองซุมื้อนี่เนาะมันบ่
ครับ
โอ้ขนาดกว้างเท่าใดคูณเท่าใดครับนี่
เบิ่งใน YouTube สี่คูณสองครับ
สี่คูณสองเมตร
สี่คูณสองเมตร
อันนี้เดี๋ยวพ่อแม่พันธุ์รู้จักบ่หรือปล่อยมั่วคือกัน
พ่อแม่พันธุ์ก็ปล่อยในนี่กันครับ
โอ้บ่ได้นับดอกว่าจากโลจากขีดแม่นบ่
ครับบ่ได้นับครับ
อันนี้เด้ครับนี่จับกุ้งไว้ติเนี่ย
ปล่อยเรื่อย ครับ
โอ้ได้เบิ่งโตกุ้งเด้พี่น้องครับนี่โอ้แล้วจับไว้ผมเบิ่งพุ่นน่ะเต็มอยู่กุ้งอ่ะอ่าตัวใหญ่รู้นี่แม่
อันนี้จับไว้ นี่ครับ
โอ้หัวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับให้เบิ่งคักๆเด้อพุ่นน่ะอ่ากุ้งเต้นกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย
ครับ พ่อแม่พันธุ์ครับ
นี่พ่อแม่พันธุ์แล้ว ขายพ่อมบ่พ่อแม่พันธุ์
ขายครับ
โอ้ขายแล้วเริ่มขายแล้ว
ถ้าถ้ามีคนต้องการขายครับ
ขายจังใดล่ะครับพ่อแม่พันธุ์
ขายตัวละบาทครับ
ตัวละบาทเลย
ครับผม
อันเอาแต่ตัวแม่ที่ตัวผู้บ่ต้องเอาแม่นบ่
ตัวต้องสองอย่างครับสองอย่างอะไร
นี่เด้มันเป็นตัวแม่ที่มีอันเขียวๆอยู่ท้องไข่มันแม่นบ่น่านี่
ครับผม
ผมบ่มีมือเคลียร์พี่น้องผมไฟกุ้งให้เบิ่งอยู่ผมละมือหนึ่งไทย น้องก็สังเกตเบิ่งเอาคำเนี่ยโอ
ตัวแม่ตัวแม่หัวเขียวเขียวครับ
้ หัวเขียวๆ เบิ่งแต่ท้องมันแล้วมีไข่ตัวผู้มันไข่พร้อมบ่อ๋อมันเต้นลงแล้วนะ
ท้องท้องเขียว
โอ้มันขึ้นจากน้ำมันก็เต้นเป็นครับนี่นี่ละกุ้งฝอยบ้านเฮาพี่น้องโอ้เป็นตาเท้าเสต่ำสมเลยเพียงหน้านี่แม่
ครับ
โอ
เนี่ยตัวผู้ก็ห้ลายอยู่ตัวผู้ตัวเมียก็หลายครับ
ตัวผู้ตัวแม่พร้อมว่าตัวละบาทผู้ใดสนใจอยากลองเลี้ยงกุ้ง มันเลี้ยงง่ายๆนึงดอกกุ้งแม่นบ่น่ะ
ครับ
มันได้เปลี่ยนน้ำบ่ครับนี่
น้ำมีแต่เติมใหม่เรื่อยครับ
โอ้ยมันไต่หนีอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เอ๊ะมันมึนแต่ว่ากุ้งนี่แม่ เอาขึ้นมาไปใส่ละ โอ้การเลี้ยงกุ้งเอาวางวางลงไปได้เพิ่นไต่หนีเพิ่นบ่มีน้ำโอ้มันก็ฉลาดอยู่เด้เนาะ
บ่เป็นหยังครับ ครับ
เพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง
ไต่ออก
ที่ไต่ลงนี่ก็เป็นบ่อกุ้งคือเก่าละ
ครับอยู่ในนี่ก็เลี้ยงกุ้งกันครับ
อันนี้ต้องให้ออกซิเจนเพิ่นบ่ครับในกระชังเนี่ย
ให้ออกซิเจนแต่เวลาแดดร้อนครับ
อ๋อเพราะว่ามันเพิ่นบ่มีพืชกำบังเนาะ
ครับ
โอ้ในนี่ อยู่ในนี่ก็หลายแล้วแม่นบ่
ครับข้างในหลายแต่มันขุ่นมันเหลียวบ่เห็นตัวมัน
โอ้มันบ่เห็นแล้ว
ครับ
จากเมื่อค่อยเปลี่ยนน้ำครับในกระชังเนี่ย
ตามที่เบิ่งใน YouTube เพิ่นประมาณเดือนหรือสองเดือนเนี่ยครับ
โอ้
แล้วค่อยเปลี่ยน
จันว่ามันเขียวพุ่นละเนาะแม่นบ่
ครับจะเป็นเขียว
ต้องหาพืชน้ำมาให้มันน้ำจักหน่อย
ครับ
เฮ็ดเอาเองบ่ครับหรือเพิ่นเฮ็ดขายเนี่ยกระชังเนี่ย
เฮ็ดเองครับ
โอ
แต่ว่า
้
แต่ว่าผ้านี่สั่งซื้อ Lazada ครับ
สั่งซื้อมาเลย
ครับ
แล้วแต่ไผสิออกแบบแบบใดมันมันคงแข็งแรงแม่นบ่
ครับ
ตีไม้ไผ่ล้อมไว้เอาแผ่นกระเบื้องครอบไว้
ครับ
เพราะว่าพลาสติกมันถึงน้ำมันสิดันได้แม่นบ่
ครับ
นี่ไอเดียแล้วก็บ่ธรรมดาเด้ ต้องเปิดน้ำไว้เป็นออกซิเจนตลอดบ่ครับ
ครับ ให้น้ำไม่ไล่น้ำเก่าออกนี่ครับ
อืม โอ้ให้มันหล่นลงพี่อีก
ครับให้ล้นลงนี่
โอ้ระบบน้ำวน
ระบบน้ำวนครับ
บ่ให้กุ้งตกใจว่าง่ายๆเนาะ
ครับ
มันออกท่อนึงเขาไหลท่อนึง นี่เห็นบ่พี่น้องมันก็
ให้มีน้ำใหม่ตลอด
นั่นมันก็ไต่ไปเรื่อยคือกันโอ้พุ่นน่ะตัวใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> โอ้กุ้งฝอยกุ้งฝอยนี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่หาเลี้ยงกุ้งฝอยอ่ะ พอแม่พันธุ์โตละบาทแต่ว่าขันขายเป็นเอาไปเฮ็ดกินตอนนี้พ้นขายเราแม่นบ่
ครับบ้านขาย
เจ้าอันนี้เวลาเจ้าจับเจ้าจับจังใดนี่ครับจับมาโชว์ไปอย่างนี้
เอา ที่ดักกุ้งครับมีมันมีตุ่มตุ่มดักกุ้งครับ
โอ้พุ่น ต้องไปดักอยู่พุ่นเลย
ครับ
ดักขึ้นมา
ไปดักอยู่บ่อดิน
อันนี้กระชังบก
ครับ
แล้วกระชังน้ำเดี๋ยวอยู่ใส่บัดนี้กระชังน้ำ
กระชังน้ำอยู่ในสระใหญ่ครับ
โอ้อันนี้ก็เลี้ยงกุ้งคือกัน
ครับ
อ้าวเห็นได้สิลงไปเบิ่งได้แล้วนะนี่ซุ้มมุนี่ติ
ไปไปพี่ก็ได้ครับเราเห็นอยู่
เอาไปเบิ่งใกล้ๆไปเฮาบ่ต้องลงไปดอก โอ้วางระบบน้ำยังเพิ่นเลี้ยวอยู่
ครับ
นี่พี่น้องเบิ่งเขาเลี้ยงสามสไตล์เลยเลี้ยงในบ่อดินในกระชังบกกระชังลอยน้ำอีกโอ้นี่เป็นกุ้งหมดเลย
ครับกุ้งสามกระชัง
สามกระชังพุ่น หนึ่งสองสามพุ่นเดี๋ยวพี่น้องทั้งพุ่นเป็นกบกับปลา
แต่พูดเป็นกบ กบเอ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
กบก็เลี้ยงอีกคือกัน
ครับ
เลี้ยงกบใส่กุ้งเอามันต้องออกโดดมาหากินกันละพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวปล่อยยางละลายบ่นะครับ
อันนี้ก็บ่ได้นับคือกัน
ปล่อยแต่พื้นแต่พื้นเลย
ก็ก็ใส่ ใส่มาก็บ่ปล่อยใส่มามาปล่อยเลยสิครับ
แต่ว่าแบบที่มันสิจับง่ายเด้อเนาะยามคนมาซื้อเขาหือมุ่งขวัญเอาเลยแม่นบ่
ครับ
อืมมันย้อนลงเลิกบ่น่ะครับนี่ใต้น้ำนี่
มุ้งมันเมตรยี่สิบเนาะ
เมตรยี่สิบโอ้เครื่องต่อเครื่องอยู่ตรงเนาะ
มันอันนี้ นี่โผล่ขึ้นมาประมาณห้าสิบครับ
ห้าสิบ โอ้ได้เครื่องหนึ่งอยู่เพราะว่ามันสิฮ้อนเนาะหน้าน้ำผิวน้ำเนาะ
ได้เครื่องหนึ่ง ครับ
มันต้องร้อนเด้พี่น้องครับนี่เราก็สิต้องลองเบิ่งว่าแบบใดมันสิบริหารจัดการง่ายแม่นบ่น่ะ
ครับ
ลองให้เบิดทุกวิธีแล้วเลี้ยงกุ้งเนี่ยเนาะ
แบบ
มีวิธีใดอีกบ่บัดนี้
ร้องแบบไหนที่มันง่ายสุดอะ
โอ้ง่ายสุดแต่ของเจ้ามันง่ายอยู่ดิไปให้อาหารมันจังได๋เด้อันเนี้ย
ครับ ผมบ้านไปเล่นละ เดี๋ยวยังฟูอยู่บ่
โอ้บ่ได้สำรวจโตมันง่ายด้วยสันแนวเนี่ย
ครับแต่ว่าหาแต่ว่าสิเบิ่งตัวมันยากอยู่
โอ้เจ้าต้องวางแผนไม่เฮ็ดหาวยางเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
พุ่นน่ะโอ้ในสาก็มีปลาน้อยอีกพุ่นน่ะ กระชังนี่ได้ซื้อเอาบ่หรือเฮ็ดเอาเองเนี่ยครับ
ครับเสื้อเสื้อเอาครับ
โอ้กระชังละเท่าใดกว้างเท่าใดคูณเท่าใดนะ
สองคูณสี่
สองคูณสี่ซื้อมาจากบาทครับ
มันเพิ่นซื้อยกกระสอบมาไหมครับ
โอ้เอาเบิดกระสอบเลย
ยกยกกระสอบมา
ขนาดเดียวกันเบิดเฮาเลี้ยงบัว อืมหอยเชอรี่มันสิบ่เข้าไปหรือนั่นน่ะมันกินกุ้งบ่หอยเชอรี่
บ่แน่ใจเลยครับ
น่ะไข่มันน่ะบ่ไข่มันเข้าในมุ้งเจ้าแล้วก็มีแล้วพุ่นน่ะ
เอ้า
<laughs> พุ่นอันนั้นไข่ในมุ้งนั่นน่ะ มันไปกินกุ้งเจ้าเหรอหรือหอยมันกินหยัง
โอ้
<laughs> กินหัวอาหารกันแล้วแม่นบ่
มันกินมันกินกุ้งทันอยู่ดิ
อืม เอานี่ล่ะพี่น้องผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังเราก็มาเด้อครับนี่กุ้ง สามแบบที่เราเลี้ยงนี่ล่ะครับนี่นี่แนวให้อาหารกุ้งเราอ่ะ แต่มื้อนี้ก็ดีอยู่ได้เห็นโตแล้วจับไว้ให้เบิ่งเราพี่น้องนี่ คือแม่นเพิ่นอั่นสั่ง พันกุ้งเราบูพี่น้องตัวละบาทเด้อผู้ใดอยากได้นี่พี่น้องมานับตัวเอาเลย
ครับตัวละบาทครับ
โอ้แสดงว่ากุ้งอ่างกุ้งหยังคันมันนั่นมันก็ขายเป็นพันได้คือกันด้วยซั่นน่ะแม่นบ่
ติติดต่อ ครับ
คันมันบ่ตายเนาะ
ครับติดติดต่อเบอร์ได้
โอ้เอาเบอร์หยังครับ
ใต้คลิปบ่
เบอร์หยังครับเพิ่นสนใจบอกเพิ่นเลยครับเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง
ครับ
หรือว่าอยากมาเห็นเองก็มาเลยบ้านนาสวรรค์เนาะ
ครับ
อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเนี่ยพี่น้องครับ ผมก็ไทยหลายๆต่างๆนานาอาชีพปลูกผักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆที่มันเป็นอาชีพที่เขากินได้ขายได้แล้วเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ห้างเที่ยวไผไปถือทางก็รวยย้อนบุญเด้อครับการเกษตรก็ได้จังปลูกผักปลูกมีนี่ก็ได้มือละเป็นพันก็มีเด้อครับที่ผมไปไทยมาเนี่ยอันนี้ต่อไปเราก็จะขายพันธุ์ขายนี่ก็ได้กินได้ขายโตมันคือกันละแม่นบ่นั่นเราเลี้ยงหลายเด้อครับกุ้งเนี่ยผู้ใดสนใจก็ติดต่อเรามาตามเบอร์โทรละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ ตอนนี้ละค่อยพ้อกันในโอกาสต่อไปเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ